สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ เป็น EP ที่ 96 นะคะ พี่ๆขาวันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้าน หลากหลายรายการมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ จะเปิดอยู่ที่รายการละ 300 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 นะคะ หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะพี่ๆขาช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ เบอร์โทรนะคะเป็น 0932701982 ID Line พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะคะ ID Line เป็น 0932701982 นะคะพี่ๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ น้องขออนุญาตเริ่มรายการที่ 1 ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ รายการที่1นะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญทองแดงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบนะคะ เป็นรุ่นสร้างบารมีปี 2519 นะคะ พี่ๆจะได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งาน รายการนี้เป็นรายการที่1นะพี่ๆจ๋ารายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่2รายการที่2นะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์หลังเตารีดนะคะ พี่ๆเป็นพระเปื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆลองรับชมกันดูนะคะรายการนี้เป็นรายการที่2นะพี่ๆจ๋ารายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่3รายการที่3นะคะจะเป็นเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะคะ ใต้ฐานตรงนี้มีเลขโค้ดนะคะเป็นเลข1กับเลข9นะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบฝั่งเฟซไปให้สวยๆแบบนี้เลยเหรียญสวยเหรียญงามนะคะพี่ๆมีรายการละ1เท่านั้นนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่3นะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่4รายการที่4นะคะจะเป็นพระกิ่งหลวงปู่สวงนะคะพี่ๆขาเป็นพระเปื่อยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆใต้ฐานตรงนี้นะคะจะเป็นรูปของหลวงปู่สวงนะคะพี่ๆขาเป็นพระกิ่งของหลวงปู่สวงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่4นะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่5น้องขอเป็นรายการนี้นะคะ จะเป็นเหรียญพิมพ์นั่งพานหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมเลนกันน้ำพลาสติกนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดตรงปกทุกองค์ทุกรายการพี่ๆท่านใดที่ได้ไปน้องรับประกันได้เลยว่าถูกใจแน่นอนนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่5นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆขาเป็นรายการที่6เป็นรายการนี้นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระนางพญากุวัดศรีนะคะพี่ๆขา นี่นะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบนะคะเปิดหลังไปให้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่6นะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7จะเป็นพระเนื้อผงพระศรีวลีนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้นะคะ พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานอีกเช่นเดิม เป็นพระศรีวลีเนื้อผงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่7นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8จะเป็น เหรียญ8รอบนะคะเหรียญครบ8รอบหลวงปู่ดุลนะคะพี่ๆขาพศ2526นะคะเป็นเหรียญลาภผลทวีคูณนะคะเหรียญหลวงปู่บุญค่ะเหรียญครบ8รอบนะคะรายการนี้เป็นรายการที่8นะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะรายการที่9จะเป็นหลวง พระปิตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีรุ่นจัมโบ้นะคะใต้ฐานตรงนี้ฝังตะกรุดไปให้1ดอกนะคะเลี่ยมกบลงยาไปให้อย่างสวยงามมีรายการละ1เท่านั้นพี่ๆท่านใดที่สนใจถูกใจสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่9นะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่10นะคะรายการที่10จะเป็นเหรียญพระนาคปกนะคะเหรียญครบ8รอบนะพี่ๆของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะมีเลขโค้ดด้วยนะคะด้านหลังนะเลข1เลข8นะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้พี่ๆจะได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานเป็นเหรียญที่ระลึกอายุครบ8รอบหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญพระนาคปกค่ะรายการนี้เป็นรายการที่10นะคะพี่ๆน้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะและเพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปและ EP ต่อๆไปนะคะสามารถกดติดตามไว้รอกันได้เลยนะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะคะพี่ๆขารายการที่11นะคะจะเป็นเครื่องรางนะคะไม้แกะนะคะแกะ เครื่องรางไม้แกะแพะนะคะพี่ๆขานี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปนะคะพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่11นะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่12จะเป็นพระกิ่งฐานเรือนะคะพี่ๆขาเป็นพระกิ่งปาวเลศนะคะเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ๆใต้ฐานจะมีรอยตัดจางๆนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่12นะคะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่13รายการที่13จะเป็นพระรอดเนื้อดินนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบนะคะพี่ๆจะได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานเลยนะคะด้านหลังจะเปิดหลังไปให้แบบนี้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่13รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่14นะคะรายการที่14จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพิมพ์แบกแท่นนะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่สุขค่ะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่14นะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะรายการที่15จะเป็นพระสังฆจายเนื้อเปียกทองนะคะน้องจำดูมีน้ำหนักนิดนึงนะคะพี่ๆเป็นพระสังฆจายเนื้อเปียกทองนะคะรายการนี้เป็นรายการที่15นะคะพี่ๆรายการต่อไปกันเลยนะคะเป็นรายการที่ 16นะคะ รายการที่ 16 จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ หลังยัน4นะคะพี่ๆเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบลงยานะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยัน4ด้านหลังฝังตะกรุดไปให้แบบนี้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 16นะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 17รายการที่ 17นะคะจะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะ หลวงปู่สุขนะคะพี่ๆมาพร้อมงานเลี่ยมกระเช้าแบบนี้ไปให้ยกกระเช้าแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 17นะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 18 รายการที่ 18 จะเป็น ราหูอมจันทร์นะคะพี่ๆขาเป็น นี่นะคะเป็นราหูอมจันทร์นะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้สวยงามแบบนี้เลย มีรายการละ1เท่านั้นนะคะ EP นี้นะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการละ 300 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 19รายการที่ 19 นะคะ จะเป็นเหรียญทองแดงหลวงพ่อชานะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะ ตรงปกทุกองค์ทุกรายการเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อชานะคะพศ 2518 นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 19 นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 น้องขอเป็นรายการนี้นะคะ จะเป็นพระหูยานกุลบบุรีนะคะ อยู่ในงานเลี่ยมข้างๆนะคะพี่ๆขาเปิดหน้าเปิดหลังไปให้ได้รับชมกันชัดๆแบบที่พี่ๆได้รับชมกันผ่านหน้าจอเลยนะคะ ตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะพี่ๆน้องรับประกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 20 นะพี่ๆจ๋ารายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 21 รายการที่ 21 นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบไปให้นะคะยังสวยงามเลยพี่ๆจะได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งาน ด้านหลังก็เปิดหลังไปให้นิดหน่อยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 22 นะคะพี่ๆจะเป็นชินราชใบเสมาพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆเป็นพระเปื่อยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยงามนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 22 นะคะรายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ 23 นะคะรายการที่ 23 จะเป็นเขี้ยวเสือแกะหลวงพ่อปานนะคะเขี้ยวเสือแกะนะคะพี่ๆของหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะคะสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนติดต่อน้องเข้ามาแจ้ง EP แจ้งรายการกับน้องกันได้เลยนะคะน้องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ 24เป็นรายการนี้นะคะพี่ๆขาจะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นงานเลี่ยมแบบยกกระเช้าแบบนี้นะคะพี่ๆขาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 จะเป็นเหรียญอัปปาก้าลงยาหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆเหรียญสวยๆแบบนี้เลยเป็นเหรียญอัปปาก้าเนื้อลงยานะคะหลวงพ่อฉุยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 26 นะคะพี่ๆรายการที่ 26 จะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญเงินจีนของสะสมของคนจีนนะคะพี่ๆคะวันนี้นะคะน้องจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลย รายการละ 300 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ทั่วไทยนะคะ เก็บเงินปลายทางน้องบวกเพิ่ม 50 บาท หรือสะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรี น้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 26 นะพี่ๆจ๋ารายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 27 รายการที่ 27 จะเป็นพระนางพญาเนื้อดินอกนูนนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อดินนะคะ จะมีความนวลๆเงาๆนะคะ เนื้อเขานะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ 28 รายการที่ 28 จะเป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญทองแดงนะคะ เหรียญเปื่อยๆแบบนี้เลย เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดเหรียญงามนะคะ เป็นพศ 2517 นะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 จะเป็นพระชินราชอินโดจีนนะคะพี่ๆขาเป็นชินราชอินโดจีนนะคะ อยู่ในงานเลี่ยมเลนนะคะ เป็นงานเลี่ยมเลนกันน้ำพลาสติกนะพี่ๆขาสวยๆหนาๆแบบนี้เลย เป็นชินราชอินโดจีนค่ะ รายการที่ 29 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 จะเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังเนื้อผงพิมพ์ใหญ่ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบนะคะ เป็นงานเลี่ยมกรอบแบบฝังเพชรนะคะ สวยงามเลย พี่ๆจะได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งาน มีรายการละหนึ่งเท่านั้นนะพี่ๆค่ะ สนใจถูกใจรีบจับจองมาเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการต่อไปกันเลยนะคะ เป็นรายการที่ 31 รายการที่ 31 จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบนะคะ ด้านหลังเปิดหลังไปให้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 31 เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 32 รายการที่ 32 จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆขานี่นะคะ เป็นพระสมเด็จพระเปื่อยๆแบบนี้เลย เป็นพศ 2408นะคะพี่ๆขานี่นะคะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เป็นรายการที่32รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่33นะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อเกษมเขมมาโกนะคะเป็นเหรียญเปียกทองนะคะพี่ๆขานี่นะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดเลยเป็นรุ่นมหาลาภนะคะพี่ๆหลวงพ่อเกษมเขมมาโกค่ะรายการนี้เป็นรายการที่33นะพี่ๆจ๋ารายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่34รายการที่34นะคะจะเป็นพระขุนแผนนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบไปให้นะคะพี่ๆจะได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานน้องเปิดอยู่ที่รายการละ300 บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50นะคะสำหรับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยวันนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆของน้องนะคะรายการนี้เป็นรายการที่34นะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่35รายการที่35นะคะจะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อโสธรนะคะพศ2460นะคะพี่ๆขาเหรียญเปียกทองหลวงพ่อโสธรค่ะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่35นะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่36นะคะรายการที่36จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชพิษณุโลกนะคะพี่ๆขาอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะพี่ๆเป็นเหรียญพระพุทธชินราชพิษณุโลกค่ะรายการนี้เป็นรายการที่36นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่37รายการที่37จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองเป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมนะคะพศ2517นะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะอยู่ในงานเลี่ยมเลนกันน้ำพลาสติกไปให้สวยงามเลยรายการนี้เป็นรายการที่37นะพี่ๆรายการต่อไปเป็นรายการที่38นะคะรายการที่38จะเป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะเป็นพศ2523นะคะพี่ๆขา ลองรับชมกันดูรายการนี้เป็นรายการที่38นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่39รายการที่39จะเป็นเหรียญชินราชนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญทองแดงนะคะเหรียญเปื่อยๆแบบนี้เลยเป็นพศ2506นะคะพี่ๆขาเหรียญชินราชนะคะรายการนี้เป็นรายการที่39ค่ะพี่ๆรายการต่อไปเป็นรายการที่40รายการที่40นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ขาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่40รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่41น้องขอเป็นรายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญทองแดงหลวงปู่เครื่องนะคะพี่ขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะเป็นพศ 2520 นะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่เครื่องนะคะพี่ๆขาลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยหรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์สามารถโทรเข้ามาเป็นเบอร์ได้นะคะช่องทางการติดต่อของน้องก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมเบอร์โทรนะคะเป็น 093 270 1982 ID ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็น 093 270 1982 นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 41 ค่ะพี่ๆค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่ 42รายการที่ 42 นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะอยู่ในงานเลี่ยมนะคะพี่ๆค่ะเป็นงานเลี่ยมกรอบแบบ3ห่วงนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพศ 2482 นะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดตรงปกทุกองค์ทุกรายการพี่ๆท่านใดที่ได้ไปน้องรับประกันได้เลยว่าถูกใจแน่นอนนะคะจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 42 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 43 นะคะรายการที่ 43 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพศ 2508 นะคะพี่ๆขารุ่นคณะศิษย์สร้างถวายเป็นที่ระลึกนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 43 นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ 44 รายการที่ 44 จะเป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูวัดสะแกนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเปลือยๆแบบนี้เลยเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูวัดสะแกนะคะพศ 2532 นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 44 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 45 นะคะจะเป็นพระกิ่งห่มคุมนะคะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะเป็นพระกิ่งห่มคุมของร5นะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 45 นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ 46 ค่ะรายการที่ 46 นะคะจะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะคะจังหวัดลำปางพศ 2518 นะคะเหรียญเปียกทองหลวงพ่อเกษมเขมมะโกค่ะถ้าน้องให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปนะคะน้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านนะคะมีรายการละ1เท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะสนใจถูกใจรีบจับจองมาเป็นเจ้าของกันได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่ 46 นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ 47 รายการที่ 47 นะคะจะเป็นเหรียญอาปากาลงยาเหรียญเจริญพรหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะคะเป็นพศ 2536 รุ่นเมตตามหานิยมด้านหลังก็มีโค้ดนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 47 นะคะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 48 รายการที่ 48 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะเหรียญทองแดงนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเปลือยๆแบบนี้เลยไม่ได้อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแต่อย่างใดนะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการแบ่งปันนะคะรายการละ300 บาทนะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 48 นะคะรายการต่อไปค่ะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 49 รายการที่ 49 จะเป็นเหรียญเปียกทองพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ๆขาเหรียญเปียกทองนะคะพศ 2507 เหรียญเปียกทองพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ 49 นะคะรายการต่อไปค่ะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 50 นะคะรายการที่ 50 จะเป็นเขี้ยวเสือแกะนะคะแกะเป็นจิ้งจกนะคะพี่ๆขานี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นเขี้ยวเสือแกะแกะเป็นจิ้งจกตาแดงนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 50 นะพี่ๆจ๋ารายการต่อไปขอเป็นรายการที่ 51 นะคะรายการที่ 51 จะเป็นเหรียญอาปาก้านะคะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะคะเป็นรุ่นสร้างบารมีปี 2519 นะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ 51 นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ 52 รายการที่ 52 จะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อเกษมเขมมาโกนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญครบ 7 รอบหลวงปู่ทิมโอขออภัยค่ะเป็นเหรียญครบ 7 รอบหลวงพ่อเกษมเขมมาโกนะคะพศ 2538 นะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมมาโกจังหวัดลำปางค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ 52 รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ 53 นะคะจะเป็นเหรียญทองแดงหลวงพ่อเพี้ยนนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆเป็นเหรียญ หลวงพ่อเพี้ยนนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 53 รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 54 จะเป็นเหรียญเปียกทองพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงนะคะเป็นพศ 2519 นะคะพี่ๆเป็นเหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 54 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 55 นะคะอันนี้จะเป็นของสะสมของคนจีนนะคะพี่ๆเป็นของสะสมนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะใต้ตรงนี้มีอักษรจีนด้วยนะรายการนี้เป็นรายการที่ 55 นะคะรายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ 56 นะคะรายการที่ 56 จะเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่พศ 2513 นะเหรียญพญาพิชัยดาบหักค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 56 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 57 นะคะพี่ๆขาจะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆขานี่นะคะลองรับชมกันดูนะคะน้องเรียกไม่ถูกนะคะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่57นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่58รายการที่58จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นเหรียญเนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะรายการนี้เป็นรายการที่58นะคะรายการต่อไปค่ะพี่ๆขาเป็นรายการที่59รายการที่59จะเป็นพระงั่งตาแดงนะคะเป็นพระเปื่อยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขาใต้ฐานมีรอยตัดนะคะเป็นพระงั่งตาแดงนะคะพี่ๆน้องจับดูแล้วมีน้ำหนักนิดนึงนะคะน้องไม่ทราบนะคะว่าเป็นเนื้ออะไรแต่น้องคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อโลหะนะคะรายการนี้เป็นรายการที่59ค่ะพี่ๆขารายการต่อไปเป็นรายการที่60รายการที่60นะคะจะเป็นเครื่องรางสิ่งขออภัยค่ะเป็นเขี้ยวเสือแกะสิงสามขวัญนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะเป็นเขี้ยวเสือแกะสิงสามขวัญค่ะพี่ๆค่ะน้องขออนุญาตปิดรายการที่60เป็นรายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะพี่ๆวันนี้นะคะน้องมีพระเครื่องพระบ้านหลากหลายรายการมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะจะเปิดอยู่ที่รายการละ300 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะพี่ๆขาช่องทางการติดต่อของน้องก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะเบอร์โทรและไลน์เป็น 093 270 1982 นะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ